วัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวหน้าลาวได้พุทราแช่อิ่มของโกโจ สั่งมา มาลองเบิ่ง พุทราแช่อิ่มถุงนี้ 1 กิโล ควานเม็ดเรียบร้อยพี่น้อง ควานเม็ดเรียบร้อยเด้อ แช่อิ่มหวานกรอบว่าซั่น เพิ่นว่า สาวหน้าลาวกะต้องลองเด้พี่น้อง เราต้องลองนะ อู้ ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง ได้บักหลายน่ะ ดู หน่วยนี่บักใหญ่ <laughs> พุทราแช่อิ่มจ้า พุทราหรือภาษาอีสานเอิ้นว่าอันบักทันเด้อ <laughs> บักทัน ในหนึ่งถุง เพิ่นสิแถมพริกเกลือ อันนี้เป็นอิหยังเกาะ อันพริกเกลือ อันสูตรอิหยังเกาะเขาเอิ้น โอ้ย สาวหน้าลาวคิดบ่ออก ติดอยู่ปากนี่ละ ตัวนี้เป็นพริกเกลือสูตรกะปิ อันนี้เป็นพริกเกลือธรรมดา พริกเกลือธรรมดา อิหยังเนาะ สาวหน้าลาว อัดคิดบ่ออกเนาะ <laughs> อิหยังเกาะ เขาเอิ้นอิหยัง อันแบบบ๊วย บ๊วย บ๊วย แบบเป็นบ๊วยนะพี่น้อง โอ้ย จะแม่นเอิ้นยากเด้ สมว่าบ้านนอกคักๆ แน่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ นะ พริกป่น พริกเกลือแบบบ๊วยนะพี่น้อง แต่ว่าสาวหน้าลาวบ่มัก มันบ่เผ็ดพอ พี่ มันต้องพริกเกลือสาวหน้าลาวเอง ดูเดือด เอาไว้ใส่ละบาด <laughs> มา มา มากินนำกัน เว้าหลายก็ไปแล้วจักนาทีแล้ว คาแต่เว้าอยู่นี่ บักใหญ่พี่น้อง ใหญ่แฮงอีหลีเจ้านี่ใหญ่คัก คันสิโมมเบิดก็คือสิโพด แซ่บ บ่ได้คายในยากเลยพี่น้อง เขาในมันออกเบิดแล้ว พริกเกลือสาวหน้าลาวทำเอง เพราะว่ามักเผ็ดๆ ที่เพิ่นให้มามันกะมีเผ็ดอยู่ดอก แต่ว่าบ่คัก คะกันหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ อู้ สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บ กรอบ ฉ่ำ กรอบ กรอบบักคักพี่น้อง สุดยอด แนะนำเลยพี่น้อง แนะนำเลย สาวนาลาวแนะนำเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ แซ่บ บ่ต้องคายเม็ดยากเลยพี่น้อง กินแบบเน้นๆ เลย สุดยอด สั่งได้ในตะกร้าเด้อ สาวหน้าลาวว่าแซ่บ แซ่บโลด บ่แซ่บสิว่าบ่แซ่บ ต้องหน่วยใหญ่ กินกับสาวหน้าลาว คุ้มวัด พริกเกลือสาวหน้าลาวมักเฮ็ดเอง แต่เขาก็แถมมาให้สามอัน โลละ 100 กว่าบาทพี่น้อง พอกิน พอซื้อ แซ่บ สุดยอด